ราชาตาปีศาจทรราชเป็นสัตว์วิญญาณแบบไหนเธอไม่ค่อยเข้าใจสิ่งต่างๆในทวีปโต้หลัวมากนักแต่ทว่าเธอเคยได้ยินตำนานมากมายเกี่ยวกับราชาตาปีศาจทรราชในฐานะคนจากจักรวรรดิตะวันจันทราจักรวรรดิตะวันจันทราเรามีกองทหารวิศวกรวิญญาณที่ตั้งชื่อตามเขาในระดับหนึ่งราชาตาปีศาจทรราชเป็นเหมือนสัญลักษณ์ในจักรวรรดิตะวันจันทรา วายุเฮาและถังอู่ถงพยายามหลบหนีโดยไม่ได้รับบาดเจ็บจากการพบกับราชาตาปีศาจทรราชนี่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหนเจ้าสบายดีไหมมีใครได้รับบาดเจ็บไหมจูจือถามอย่างกังวลขณะที่เธอถามทั้งสองคนเห็นได้ชัดว่าเธอเป็นห่วงใครวายูเฮาตอบว่าราชาตาปีศาจทรราชตายแล้วเราฆ่าเขาตอนนี้เธอน่าจะรู้นะว่าทำไมข้าถึงมั่นใจตงลี่อูและเฟิงหลิงก็ตายทั้งคู่เช่นกันถือว่าเป็นของขวัญจากเราเจ้าไม่ควรมีเรื่องวิตกกังวลในตอนนี้สิ่งสำคัญในตอนนี้คือการฆ่าซูเทียนหลันส่วนจะเป็นยังไงต่อไปข้าไม่สนข้าแค่หวังว่าเจ้าจะทำตามสัญญาหลังจากนั้นอู่ถงและข้าจะไปที่อื่นเพื่อฝึกฝนเป็นระยะเวลาหนึ่งจูจือเงียบเธอก้มศีรษะลงเล็กน้อยเธอไม่ยอมให้หัวหลิวเฮาและถังอูถงมองเข้าไปในดวงตาของเธอหัวหลิวเฮารู้สึกได้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอย่างรวดเร็วเขามาเล่นเธอด้วยเขาได้ไปรออย่างเงียบๆตอนนี้สิ่งสำคัญคือต้องให้เวลาเธอคิดผ่านไปครู่หนึ่งเมื่อจูจือเงยหน้าขึ้นอีกครั้งสายตาของเธอก็แน่วแน่มากขึ้นเธอไม่ได้อ่อนโยนเหมือนเมื่อก่อนเทพธิดาแห่งสงครามกลับมาแล้วรอที่นี่ข้าจะออกไปสักครู่เราจะโจมตีคืนนี้หลังจากพูดจบเธอก็รีบเดินออกไปหมอยูเฮาจริงๆแล้วอยากรู้อยากเห็นมากภายใต้การรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดเช่นนี้เธอจะเล่นเรื่องนี้อย่างไรมันจะไม่ง่ายสำหรับเธอในการกลับใช้คนของเธอนี่เป็นเพราะการเคลื่อนไหวทั้งหมดในวังชั่วคราวถูกตรวจสอบด้วยเครื่องมือวิญญาณสอดแนมเธอยังเป็นเทพธิดาแห่งสงครามตอนนี้คงมีคนจับตาดูเธอมากมายจูจือกำลังตามหาซูเทียนหลันอยู่จริงๆเขาแปลกใจมากระหว่างทางเธอเดินไม่เร็วนักอันที่จริงดูเหมือนจะไม่มีอะไรแปลกเกี่ยวกับวิธีที่เธอเดินแต่ทว่าการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวโยเฮาสามารถดึงข้อมูลเพิ่มเติมจากการสังเกตของเขาได้อย่างแน่นอนมากกว่าเครื่องมือวิญญาณสอดแนมปกติอย่างน้อยที่สุดเครื่องมือวิญญาณสอดแนมเหล่านั้นจะไม่สามารถติดตามอัตราการเต้นของหัวใจชีพจรและความผันผวนทางจิตวิญญาณของเธอได้แต่ทว่าด้วยความสามารถในปัจจุบันของหัวเรียวเฮาเขาสามารถตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดเหล่านี้ได้ดังนั้นเขาจึงสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในจูจือและดูเหมือนว่าเขาจะสามารถระบุลักษณะเฉพาะบางอย่างได้ประการแรกจูจือทำการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นมากเกินไปขณะที่เธอกำลังเดินดูเหมือนเธอจะเกาศีรษะและปรับท่าทางบ่อยเกินไปทุกครั้งที่เธอทำการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นอัตราการเต้นของหัวใจของเธอก็เพิ่มขึ้นแม้ว่าการเพิ่มขึ้นจะไม่มีนัยสำคัญมากนักแต่การเปลี่ยนแปลงก็ชัดเจนยิ่งไปกว่านั้นความผันผวนทางจิตวิญญาณของเธอก็เพิ่มขึ้นเช่นกันสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับร่างกายของเธออย่างแน่นอนมันเกิดจากความคิดของเธอเท่านั้นดูเหมือนว่าเธอจะพร้อมแล้วแม้ว่าหัวดูเฮากำลังใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับสิ่งที่เธอจะทำหลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีจูจือก็พบสู่เทียนหลานในที่สุดหัวดูเฮาไม่สามารถบอกได้ว่าเธอพูดอะไรกับเขาหนึ่งชั่วโมงต่อมามีคนสองสามคนใช้เส้นทางเดียวกับที่จูจือใช้และพวกเขาทั้งหมดมีอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นและความผันผวนทางจิตวิญญาณเช่นเดียวกับของเธอมีเพียง เจ็ดถึงแปด คนที่แสดงลักษณะเดียวกับจูจือจากไม่กี่ร้อยคนที่เดินบนเส้นทางเดียวกันไม่มีใครสามารถตรวจพบสิ่งที่ผิดปกติกับพวกเขาได้นี่เป็นสิ่งที่เครื่องมือวิญญาณสอดแนมไม่สามารถทำได้ วายงเฮารีตาได้พูดกับถังอู่ถงว่าจูจือต้องใช้วิธีการสื่อสารที่เป็นความลับข้าไม่รู้ว่าเธอใช้วิธีไหนแต่ดูเหมือนว่าจะใช้ได้ดีถังอู่ถงกระซิบกับฮัวหยูเฮาเราจะรอแบบนี้งั้นเหรอไม่คิดว่าเธอจะขู่เราเหรอเจ้าสังเกตไหมว่าเธอแสดงอารมณ์แปรปรวนอย่างมากเมื่อเธอฟังว่าเจ้าฆ่าราชาตาปีศาจทรราชได้อย่างไรเธอยังดูเหมือนหวาดกลัวเมื่อคนคนหนึ่งเริ่มหวาดกลัวเขาหรือเธอมักจะทำสิ่งที่ไร้เหตุผลอย่างมหาศาลแม้ว่าเธอจะมีความรู้สึกต่อเจ้าแต่ก็เห็นได้ชัดว่าลูกชายของเธอมีความสำคัญมากกว่าเจ้ามากถูกต้องลูกชายของเธอลูกชายของเธออยู่ที่ไหนเจ้าช่วยหาได้ไหมว่าลูกชายของเธออยู่ที่ไหนวายุเฮาสำรวจสภาพแวดล้อมของเขาด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาในขณะที่เขาพยายามค้นหายุนฮานตัวน้อยในไม่ช้าเขาก็ตระหนักว่าตอนนี้ซูยุนฮานอยู่ในห้องที่ไม่ไกลจากห้องที่จูจืออยู่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ถูกย้ายไปวายุเฮาและถังโอถงรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากยืนยันตำแหน่งของเขาตามที่ถังโอถงพูดไว้อย่างถูกต้องยุนฮานตัวน้อยเป็นคนที่จูจือห่วงใยมากที่สุดดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าเธอไม่มีเจตนาร้ายใดๆต่อฮัวหยูเฮาและถังอูถงจากการที่เธอทิ้งลูกชายของเธอไว้ในห้องนั้นท้ายที่สุดเธอไม่เคยทำให้ลูกชายของเธอต้องเสี่ยงสี่ชั่วโมงต่อมาในที่สุดจือจือก็กลับมาท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วและใกล้จะค่ำแล้วหลังจากเปิดประตูจือจือก็ส่งคนใช้และสาวใช้ให้ออกไปทันทีเธอเข้าไปในห้องนอนของเธอและทำให้แน่ใจว่าเธอเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างในเธอเริ่มหอบในขณะที่เธอถอนหายใจด้วยความโล่งอกเธอกำลังติดต่อกับจักรพรรดิแห่งอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในทวีปโต้หลัวจะไม่มีการหวนกลับหากเธอต้องล้มเหลวเธอจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างและลูกชายของเธอจะสูญเสียตำแหน่งหากแผนของเธอถูกค้นพบจูจือเข้าใจสุเทียนหลานดีเกินไปดังนั้นเธอจึงระมัดระวังอย่างมากกับสิ่งที่เธอทำหลังจากกลับมาที่โต๊ะทำงานของเธอแล้วจูจือเริ่มพึมพำกับตัวเองว่าหลังจากสองชั่วโมงท้องฟ้าจะมืดสนิทเครื่องมือวิญญาณการสอดแนมทางอากาศทั้งหมดจะระเบิดด้วยตัวเองเครื่องมือวิญญาณการสอดแนมที่แตกต่างกันบนพื้นดินจะถูกปิดการใช้งานชั่วคราวเช่นกันอย่างน้อยในหนึ่งชั่วโมงจะไม่มีใครสามารถเปิดใช้งานมันได้ดังนั้นเจ้าสองคนควรดำเนินการหลังจากที่เครื่องมือวิญญาณสอดแนมเหล่านั้นระเบิดจากนั้นเจ้าทั้งคู่ก็สามารถหลบหนีได้ในขณะที่พื้นที่ทั้งหมดตกอยู่ในความโกลาหลอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงเวลาอาหารเย็นของเขาแล้วคืนนี้เขาได้เชิญวิศวกรวิญญาณระดับเก้าจำนวนหกคนมาทานอาหารเย็นมันเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วข้าจะขอให้ผู้อาวุโสคงดูแลลูกชายของข้าข้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกวิศวกรวิญญาณระดับเก้าจำนวนหกคนไม่ได้อยู่ภายใต้ข้าแต่ทว่าเจ้าสามารถมั่นใจได้ว่าวิศวกรวิญญาณระดับเก้าคนอื่นๆทั้งหมดจะไม่ดำเนินการใดๆเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันจะถูกปลดปล่อยหลังจากเครื่องมือวิญญาณการสอดแนมทางอากาศได้ระเบิดออกแล้วเท่านั้นคนที่เจ้าต้องกังวลคือวิศวกรวิญญาณจากกองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิพวกเขาปกป้องจากภายนอกและอยู่ใกล้สู่เทียนหลานที่สุดเมื่อเขามีปัญหาเจ้าสามารถคิดไว้ก่อนเลยว่าทุกคนจะรีบเข้าไปช่วยสู่เทียนหลานทันทีณตอนนี้สู่เทียนหลานมีเครื่องมือป้องกันวิญญาณระดับเก้าสิบเจ็ดอย่างพอดีสิ่งเหล่านี้เปิดใช้งานโดยอัตโนมัติและมีชุดทักษะการป้องกันที่หลากหลายพวกเขาสามารถปิดกั้นการโจมตีได้ทุกประเภทรวมทั้งการโจมตีทางจิตวิญญาณและทางกายภาพหอวิจัยแห่งจักรพรรดิเลยสรุปว่าแม้แต่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก็ไม่สามารถทำลายเครื่องมือวิญญาณเหล่านี้ทั้งหมดได้ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงนี่เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้า ข้าแนะนำให้เจ้าทั้งคู่จดจ่อกับการโจมตีประเภทใดประเภทหนึ่ง เจ้าควรเลือกที่จะเปิดการโจมตีทางกายภาพหรือการโจมตีทางจิตวิญญาณ นี่หมายความว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องทำงานกับเครื่องมือวิญญาณที่แตกต่างกันทั้งหมด ในความคิดของข้าเป็นการดีกว่าถ้าเจ้าทั้งคู่จะโจมตีทางจิตวิญญาณ แต่ทว่าหัวดูเฮาเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มากที่สุดยิ่งไปกว่านั้นซูเทียนหลานส่วนใหญ่ปกป้องพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสองคนนั้น ซึ่งเชี่ยวชาญในการโจมตีทางกายภาพ ดังนั้น เขาควรมีเครื่องมือป้องกันวิญญาณสูงสุดสี่อย่าง ซึ่งสามารถป้องกันการโจมตีทางจิตวิญญาณได้ยูเฮาหลังจากที่ได้ยินที่ข้าพูด เจ้ายังคงมั่นใจที่จะทำได้หรือไม่กองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิจะรีบเร่งในครั้งแรกอย่างแน่นอน แม้ว่าพื้นที่จะเล็ก แต่พวกเขาต้องปิดกั้นการโจมตีช่วยซูเทียนหลัน เพื่อให้เขามีเวลามากพอที่จะหลบหนี มายูเฮาได้ฟังทุกอย่างที่จูจือพูดใบหน้าของเธอแดงก่ำเล็กน้อย หลังจากที่เธอพูดจบประโยคสุดท้าย เจ้าไม่คิดจะใช้คนของเจ้าเองหรือมายูเฮาถามอย่างชัดเจน การหายใจของจูจือเริ่มหนักขึ้นเล็กน้อย ถ้าเจ้ามั่นใจจริงๆข้ามายูเฮาพูดอย่างชัดเจนว่า ใครจะกล้าพูดว่าเขาหรือเธอมั่นใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับแผนนี้ในเมื่อเจ้าควบคุมหอวิจัยแห่งจักรพรรดิแล้วทำไมเจ้าไม่ให้พวกเขาช่วยเจ้าล่ะจูจือตกใจกับคำพูดของหัวโยเฮาขณะที่เธอลุกขึ้นยืนทันที เจ้าพูดว่าอะไรนะลูเฮายิ้มและพูดว่าข้าพูดผิดนั้นเหรอ เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าไม่สามารถควบคุมหอวิจัยแห่งจักรพรรดิทั้งหมด เจ้าสามารถสั่งผู้อาวุโสคง ซึ่งเป็นผู้นำในหมู่วิศวกรวิญญาณระดับเก้าได้อย่างแน่นอน การหายใจของจูจือเริ่มหนักขึ้น เมื่อเธอจ้องไปที่หัวลูเฮาหลังจากนั้น ไม่นานเธอก็เผยรอยยิ้มที่น่าอึดอัดใจ เจ้าฉลาดเกินไปจริงๆ ที่จริงเจ้าสามารถบอกได้จากสิ่งเล็กน้อยที่คำพูดที่ข้าพูดไปว่าข้ามีอำนาจควบคุมหอวิจัยแห่งจักรพรรดินี่คือสิ่งที่ข้าไม่ได้คาดหวังมาดูเฮากล่าวว่าพูดตามตรงข้าไม่ค่อยแน่ใจก่อนหน้านี้ตอนนี้ข้ามั่นใจอย่างยิ่งว่าเป็นกรณีนี้แท้จริงแล้วคำพูดและการกระทำของเจ้าไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ข้ารู้เบาะแสที่ใหญ่ที่สุดคือความมั่นใจจำนวนมหาศาลที่เจ้ามีในแผนของเจ้าอะไรทำให้เจ้าแน่ใจว่าเจ้าจะสามารถควบคุมจักรวรรดิตะวันจันทราทั้งหมดได้หลังจากที่สู่เทียนหลานถูกโค่นล้มหากเจ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันหรือองค์กรที่มีอำนาจเจ้าจะไม่สามารถรักษาอำนาจทางการเมืองได้อย่างง่ายดายแม้ว่าเจ้าจะมีชื่อเสียงที่ไม่มีใครเทียบได้ในกองทัพแต่นั่นยังไม่เพียงพออย่างน้อยก็ในตอนนี้การสนับสนุนจากกองทัพจะไม่อนุญาตให้เจ้าปราบปรามราชวงศ์และปกป้องบัลลังก์ของลูกชายของเจ้าถ้าข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าหมายถึงอะไรเมื่อเจ้าบอกว่าผู้อาวุโสคงจะช่วยเจ้าปกป้องลูกชายของเจ้าข้าคงจะโง่มากแต่ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าโน้มน้าวผู้อาวุโสคงได้อย่างไรแต่แผนของเจ้าน่าจะราบรื่นกว่านี้มากหากได้รับการสนับสนุนจากเขาอันที่จริงเจ้าน่าจะมีโอกาสค่อนข้างดีแม้ว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเราเพราะเจ้าคือราชินีของสู่เทียนหลันไม่ว่าเครื่องมือวิญญาณของเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดมันก็ย่อมมีช่องว่างและข้อบกพร่องที่เจ้าสามารถใช้ประโยชน์ได้แม้ว่าเราจะไม่มาช่วยเจ้าแต่เจ้าควรจะสามารถลงมือได้เมื่อเขาลดการป้องกันลงหลังจากผ่านไประยะหนึ่งจูจือก็ยิ้มอย่างกระทันหันขณะที่เธอส่ายหัวพูดขึ้นว่าข้าเคยคิดว่าเจ้าใช้ของกำนัลทั้งหมดในการฝึกฝนได้กลายเป็นวิญญาจารย์ที่ดี ข้าคิดว่าสมองของเจ้าไม่ดีเท่าของข้าดูเหมือนว่าข้าจะคิดผิดแต่ทว่าข้ามีความสุขมากแต่ข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้ว่าทำไมเจ้าพูดถูกข้ามีแผนที่สมบูรณ์แม้จะไม่ได้ร่วมงานกับพวกเจ้าทุกคนแต่ข้าก็ยังมีโอกาสที่ดีที่จะประสบความสำเร็จคำขอเดียวของผู้อาวุโสคงที่มีต่อข้าคืออย่าใช้ใครจากหอวิจัยแห่งจักรพรรดิในการดำเนินการนี้เขาไม่ต้องการให้หอวิจัยแห่งจักรพรรดิเกี่ยวข้องกับการดำเนินการนี้ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามแต่ทว่าหอวิจัยแห่งจักรพรรดิควรจะสนับสนุนจักรพรรดิโดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถให้พวกเขาช่วยเราได้จริงๆดังนั้นข้าจึงมีทางเลือกเป็นสองทางคือเจ้าหรือตัวข้าเองขณะที่เธอพูดจู่ๆค่อยๆยกมือขึ้นเพื่อเผยให้เห็นเล็บที่ตกแต่งอย่างสวยงามของเธอเล็บของเธอถูกแต่งแต้มด้วยสีเหมือนไข่มุกเล็บของข้ามีพิษอาหารทุกจานที่ซูเทนหลันกินนั้นได้รับการทดสอบโดยใครบางคนข้าได้ติดสินบนหนึ่งในนั้นเพื่อให้ข้าสามารถแอบเอาอาหารเป็นพิษไปให้เขาได้ข้ามั่นใจว่าแผนจะสำเร็จเพราะพิษจะเพิ่มเมื่อนำจานไปที่โต๊ะเท่านั้นแต่ทว่าความตายจากพิษมักจะนำไปสู่สถานการณ์ที่วุ่นวายดังนั้นจะเป็นการดีที่สุดถ้าเราสามารถฆ่าเขาได้ทางร่างกายทุกคนจะเชื่อว่ามันเป็นการแก้แค้นจากพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสองคนวายูเฮาอยู่ชั่วคราวก่อนที่จะพูดว่าข้าหวังว่าเจ้าจะรักษาสัญญาของเจ้าแม้ว่าจูจือจะมองไม่เห็นหัวยูเฮาแต่เธอก็จ้องมองไปไกลในขณะนี้เธอตอบว่าข้าจะทำตามนั้นหัวยูเฮาตอบว่าถ้าอย่างนั้นเราก็มีข้อตกลงกันทูแทนหลันเป็นกังวลอย่างมากในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาหลังจากที่แผนซึ่งเขาเชื่อว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนั้นล้มเหลวเขาก็อยู่ในอารมณ์ไม่ดีตอนนี้พลังต่อสู้ระดับสูงสุดทั้งหมดได้ถูกนำมาใช้เพื่อปกป้องพระราชวังชั่วคราวเมื่อคนคนหนึ่งมีพลังมากขึ้นคนคนนั้นมักจะให้คุณค่ากับชีวิตของตนเองมากขึ้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจักรพรรดิหลายองค์จึงมักแสวงหาหนทางที่จะได้รับความเป็นอมตะหลังจากชราภาพซูเทียนหลานกลัวความตายมากเขาต้องการที่จะเป็นจักรพรรดิองค์แรกที่รวมทางทวีปนี่คือสิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาต้องทำดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่าเขาจะต้องไม่ตายแม้ว่าวิศวกรวิญญาณระดับเก้าของเขารวมทั้งผู้อาวุโสคงพยายามเกลี้ยกล่อมเขาด้วยการวิเคราะห์ว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งสองมีโอกาสเกือบเป็นศูนย์ในการอยู่รอดซูเทียนหลันอดไม่ได้ที่จะกังวลเขากังวลว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสองคนอาจยังมีลมหายใจอยู่ในนั้นและจะสามารถพาเขาออกไปได้ด้วยการโจมตีครั้งสุดท้ายดังนั้นเขารู้สึกว่ามีความจำเป็นสำหรับเขาที่จะเสริมการป้องกันของเขาในทุกวิถีทางเขาจำเป็นต้องป้องกันความเป็นไปได้นี้สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาคือการเอาชีวิตรอดเพื่อที่จะได้เป็นจักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์เพื่อพิชิตทวีปโต้หลัวทั้งหมดเห็นได้ชัดว่าเขากังวลเพียงใดจากการที่เขาสวมเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์เพื่อนอนหลับยิ่งไปกว่านั้นเขาทำให้แน่ใจว่าเครื่องมือวิญญาณระดับเก้า สิบเอ็ดเครื่องของเขายังคงอยู่ในร่างกายของเขาในทุกวิถีทางจะมีวิศวกรวิญญาณระดับเก้าอย่างน้อยหกคนคอยดูแลเขาตลอดเวลานอกจากนี้เขาไม่เคยออกจากพระราชวังชั่วคราวในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาดูเหมือนว่าเขาจะระมัดระวังตัวเองมากเกินไปในทุกสิ่ง เขาไม่รู้ว่าเขาต้องอยู่ในสถานะนี้นานแค่ไหนท้ายที่สุดก็ไม่มีข่าวเกี่ยวกับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งสองการไม่มีข่าวสารและข้อมูลทำให้เขากังวลมากขึ้นฝ่าบาทอาหารของท่านพร้อมแล้วแขกของท่านก็มาด้วยคนใช้แย่งสู่เทียนหลานอย่างสุภาพตกลงซูเทียนหลานพยักหน้าและยกกระบังหน้าขึ้นเขาเดินออกจากห้องและเข้าไปในห้องอาหารซูเทียนหลานหวาดระแวงมากจนเขาได้วางแผนกั้นวิญญาณเล็กๆไว้รอบๆโรงอาหารเผื่อเอาไว้วิศวกรวิญญาณระดับเก้าทั้งหกมาถึงได้พักหนึ่งแล้วนอกเหนือจากการรับประทานอาหารกับซูเทียนหลานพวกเขาควรจะปกป้องเขาแน่นอนพวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นั่นจริงๆเพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยท้ายที่สุดพวกเขาเชื่อว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งสองไม่สามารถรอดชีวิตจากการระเบิดเหล่านั้นได้แต่ทว่าไม่มีใครกล้าบอกซูเทียนหลานพวกเขารู้ว่าเขาหวาดระแวงเหตุผลก็คือซูเทียนหลานได้ฆ่าคนใช้ไปแล้วมากกว่าสิบคนเมื่อพวกเขาบอกเขาแบบนั้นมาเถอะทำตัวเหมือนอยู่ที่บ้านเข้าไปกันเถอะคำพูดของซูเทียนหลานตรงกันข้ามกับการแสดงออกบนใบหน้าของเขาแม้ว่าจะมีอาหารอันโอชะที่น่าทึ่งมากมายแต่เขาก็ไม่มีอารมณ์อยากรับประทานอาหารดีๆอย่างแน่นอนแม้ว่าวิศวกรวิญญาณระดับเก้าทั้งหกคนจะนิ่งเงียบพวกเขาช่วยตัวเองตักอาหารต่อหน้าพวกเขาการรับประทานอาหารร่วมกับจักรพรรดิที่หวาดระแวงไม่ใช่สิ่งที่จะสนุกสนานสำหรับพวกเขาพวกเขาต้องการออกไปโดยเร็วที่สุดเมื่อทานอาหารเสร็จแล้วท้ายที่สุดวิศวกรวิญญาณระดับเก้าก็มีชีวิตที่วุ่นวายมากพวกเขาต้องสร้างเครื่องมือวิญญาณทดสอบเครื่องมือวิญญาณออกแบบเครื่องมือวิญญาณและจัดการงานธุรการทุกประเภทหลังจากดื่มเหล้าไปสองสามแก้วแล้วสุเทียนหลานก็เครียดน้อยลงมากบางทีอาจเป็นเพราะอายุและอำนาจทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นจนทำให้เขาเริ่มชอบดื่มสุราอันที่จริงเขาดื่มเหล้าเพื่อช่วยให้เขานอนหลับอีกครั้งที่คนใช้ก้าวเข้าไปข้างหน้าเพื่อเติมเหล้าในถ้วยของซูเทียนหลานซูเทียนหลานยกถ้วยขึ้นในขณะที่เขายิ้มออกมาพูดขึ้นว่ามาเถอะมาดื่มด้วยกันและหวังว่ากองทัพของเราจะสามารถพิชิตสองอาณาจักรสุดท้ายและรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทั่วทั้งทวีปชัยโยวิศวกรวิญญาณระดับเก้าทั้งหกคนไม่กล้าที่จะไม่เชื่อฟังจักรพรรดิขณะที่พวกเขาอุทานพร้อมกันหลังจากที่เห็นว่าพวกเขาให้ความร่วมมือดีเพียงใดซูเทียนหลานก็มีความสุขมากขึ้นโดยธรรมชาติท้ายที่สุดรู้สึกดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าที่ทรงพลังทั้งหกคนเชื่อฟังคำสั่งของคนคนหนึ่งนี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเกี่ยวกับการปกครองโลกจากนั้นผู้คนก็ดื่มเหล้าในมือนี่คือสิ่งที่จะพบทั่วไปได้ในงานเลี้ยงและอาหารค่ำแต่ทว่าไม่มีใครสังเกตเห็นว่ากระแสวังวนที่ไม่เด่นได้ก่อตัวขึ้นในถ้วยของพวกเขาอย่างไรเมื่อพวกเขานำมันมาที่ริมฝีปากกระแสวังวนเล็กๆนั้นเป็นสีน้ำเงินเข้มและแน่นอนยากมากที่จะสังเกตเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันถูกสร้างขึ้นในเหล้าสีแดงเข้มเหล้าองุ่นมีแนวโน้มที่จะเปรี้ยวและหวานเล็กน้อยแต่ทว่าพวกเขาทั้งหมดพบว่าเหล้าเย็นมากกว่าปกติมันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างไปจากที่พวกเขาคุ้นเคยอย่างมากมันสดชื่นมากเอาไรนะข้าไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะข้าดื่มกับฝ่าบาทหรือเปล่าแต่เหล้านี้ดีจริงๆวิศวกรวิญญาณระดับเก้ารุ่นเก่าตั้งข้อสังเกตซูเทียนหลันตกใจกับความคิดของเขาเขาหันไปมองคนใช้ทันที รสชาติของเหล้าจะเปลี่ยนไปได้อย่างไร เมื่อพวกมันทั้งหมดมาจากขวดเดียวกัน เขามั่นใจมากว่าคนใช้ไม่ได้เปลี่ยนขวดท้ายที่สุด เขาหวาดระแวงมากจนเขาจะต้องใส่ใจกับรายละเอียดทั้งหมดเหล่านี้ เขารู้สึกสบายใจที่คนใช้ดูเหมือนจะไม่ตื่นตระหนก หลังจากที่เขาหันหลังกลับอันที่จริง เขาดูเหมือนไม่รู้อะไรเลย เขาเพียงก้มศีรษะลงแล้วถามว่าฝ่าบาทขอเหล้าอีกสักแก้วไหม เมื่อซูเทียนหลานเริ่มสงสัยในตัวเขา เขาพร้อมกับวิศวกรวิญญาณระดับเก้าอีกหกคน รู้สึกบางอย่างในทันทีต่อไปเหล้าที่สดชื่นก็กลายเป็นน้ำแข็งเย็นในทันที โดยปกติเหล้าควรจะอุ่นขึ้นหลังจากเข้าสู่ร่างกาย แต่ทว่าจู่ๆมันก็กลายเป็นน้ำแข็ง เมื่อมันปล่อยรัศมีอันเยือกเย็นออกมาจากร่างกายภายในร่างกายทั้งหมดของพวกเขา บ้าจริง วิศวกรวิญญาณระดับเก้าอุทานในขณะที่หมอกน้ำแข็งเริ่มก่อตัวขึ้นรอบตัวเขา แต่ทว่าเขาสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เขาพยายามใช้พลังวิญญาณเพื่อบังคับเหล้าออกจากร่างกายของเขาทันที แต่ทว่าเมื่อเขากำลังจะหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขา เขาก็ตระหนักว่าเลือดและพลังวิญญาณของเขาที่สัมผัสกับเหล้าได้แข็งตัวแล้ว อันที่จริง พลังวิญญาณใดๆที่สัมผัสกับเหล้าจะแข็งตัวทันที เห็นได้ชัดว่าเหล้าสามารถแช่แข็งแม้กระทั่งรูปแบบของพลังงานเหล้ามีปริมาณพลังงานมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อซูเทียนหลันพยายามบังคับเหล้าออกจากร่างกายของเขา แต่ทว่าเขายังตกใจเมื่อพบว่าพลังวิญญาณของเขาถูกแช่แข็งเมื่อสัมผัสกับรัศมีเยือกแข็งจากร่างกายของเขา นี่เป็นประวัติการณ์มันเป็นชนิดของพิษนี่เป็นการเดาครั้งแรกของเขา แต่ทว่าในความรู้ของเขาไม่มีสิ่งอื่นใดที่สามารถบรรลุผลเช่นเดียวกันนี้ได้ แต่ทว่าเขามั่นใจว่าเหล้าของเขาได้รับการทดสอบโดยคนของเขาเองเหล้าจะถูกวางยาพิษได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ ร่างสีดำสี่ตัวปรากฏขึ้นทันทีหลังซูเทียนหลันในนั้นวางมือบนคอของคนรับใช้ที่รินเหล้าให้กับซูเทียนหลันขณะที่เขาลุกคนใช้ขึ้นด้วยมือเปล่า วิศวกรวิญญาณอีกคนหนึ่งกำลังสอดส่องสภาพแวดล้อมของเขา ในขณะที่เครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ของเขาเปล่งประกายเจิดจ้า อีกสองคนวางฝ่ามือไว้ด้านหลังซูเทียนหลันขณะที่พวกเขาใส่พลังวิญญาณอันทรงพลังเข้าไปในร่างกายของเขา เร็วเข้าแต่ใจคำสั่งของข้าปิดผนึกซูเทียนหลันอุทาน แต่ทว่าในไม่ช้า เขาก็ตระหนักว่ามันยากขึ้นสำหรับเขาที่จะพูด เหตุผลก็คือคอของเขาเริ่มแข็งอันที่จริง หมอกเย็นยะเยือกเริ่มออกมาจากปากของเขา นี่มันพิษอะไร มันรุนแรงมากจริงๆ ในที่สุดหลงเสี่ยวเหยาและเย่ซีซุยก็เริ่มที่จะแก้แค้นข้าแล้วใช่ไหม แม้ว่าซูเทียนหลานจะกลัวมาก แต่เขาก็ค่อนข้างสงบ แต่ทว่ามีทั้งหมด สิบเอ็ด ราชธินานามพรหมยุทธ์รวมทั้งเขาภายในห้องนี้ ยังมีกองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิอยู่นอกพระราชวัง แม้ว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งสองจะร่วมมือกัน พวกเขาก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าพิษนั้นจะรุนแรงแค่ไหน มันก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้ ด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา เขาเพียงแค่ต้องคิดหาวิธีกำจัดพิษหลังจากปัญหานั้น ก่อนที่เขาจะได้รับการแก้ไข มันไร้ประโยชน์ คำสั่งของเจ้าจะไม่ถูกเผยแพร่ไปยังส่วนต่างๆที่เหลือ ทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็จะอยู่ในห้องนี้ เสียงลึกลับพูดขึ้น ร่างสีดำที่สอดส่องอยู่รอบๆตัวเขา พุ่งตัวไปในทิศทางของเสียง แต่ถูกขับไล่โดยพลังที่อยู่ยงคงกระพัน เครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ทั้งหมดของเขาถูกเคลือบด้วยชั้นน้ำแข็งแข็งทันที ห้องรับประทานอาหารทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยแสงสลัวๆที่สั่นไหว ต่อจากนั้น ราชธินานามพรหมยุทธ์ในห้องนี้ก็ตระหนักว่าพวกเขาไม่สามารถสัมผัสโลกภายนอกห้องอาหารได้อีกต่อไป นี่มันพลังอะไรกันแม้ว่าวิศวกรวิญญาณระดับเก้าทั้งหกจะพบว่าเลือดในร่างกายของพวกเขาเย็นลงมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาจะไม่มีวันยอมแพ้แบบนี้พวกเขาเปิดใช้งานเกราะป้องกันวิญญาณทันทีเพื่อป้องกันตัวเองก่อนที่จะย้ายไปล้อมรอบซูเทียนหลันสายตาของพวกเขากวาดไปรอบๆอย่างระมัดระวังขณะที่พวกเขาพยายามค้นหาว่าเสียงมาจากไหนร่างสองร่างเริ่มปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของซูเทียนหลันและวิศวกรวิญญาณที่ทรงพลังคนอื่นๆของจักรวรรดิตะวันจันทราเมื่อซูเทียนหลันสามารถมองเห็นพวกเขาได้ชัดเจนเขาก็ตกใจแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใครแต่เขามั่นใจว่าเขาเคยเห็นพวกเขามาก่อน เจ้ามาจากโรงเรียนซือไดเคอร์ดวงตาของซูเทียนหลันเบิกกว้างในขณะที่เขาจ้องไปที่คนที่อยู่ตรงหน้าเขาใช่ข้าชื่อหัวยูเฮาจากโรงเรียนซือไดเคอร์คนข้างๆเธอเป็นแฟนข้าถังอู่ถงท่านคงประหลาดใจกับการมาเยี่ยมของเราใช่ไหมฝ่าบาทหัวยูเฮายิ้มซูเทียนหลันพูดอย่างเย็นชาว่าหัวยูเฮาเจ้าเป็นคนที่ท้าทายวิญญาจารย์ที่ทรงพลังที่สุดสิบคนจากอาณาจักรของข้าได้เอาชนะพวกเขาใช่ไหมหัวยูเฮาพยักหน้าและพูดว่าถูกต้องซูเทียนหลันปล่อยเสียงคำรามเย็นชาและพูดว่าข้าต้องยอมรับว่าเจ้าน่าจะเป็นดาวที่สว่างที่สุดในรุ่นของเจ้าแต่เจ้ากล้าดียังไงที่พยายามแทรกซึมเข้ามาในวังของข้าและโจมตีข้าด้วยตัวเองเจ้าคิดว่าเจ้าทั้งสองรอดพ้นจากวังของข้าได้จริงหรือ หัวยูเฮาหัวเราะคิกคักพูดขึ้นว่าฝ่าบาทท่านต้องเข้าใจผิดท่านน่าจะเป็นคนที่ตอบคำถามนั้นแทนข้า จู่ๆก็เกิดภาพขึ้นด้านหลังหัวยูเฮา วิศวกรวิญญาณทุกคนในปัจจุบันมีความตึงเครียดอย่างมากหลังจากที่หัวยูเฮาและถังอู่ถงปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาพวกเขาโจมตีหัวยูเฮาทันทีเมื่อพวกเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงด้านหลังของเขาลำแสงอันทรงพลังถูกฉายไปทางหัวยูเฮาเนื่องจากความผันผวนของพลังวิญญาณอันทรงพลังกระเพื่อมไปทั่วห้องอาหารทั้งหมดทำให้บริเวณนั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงวิศวกรวิญญาณที่เฉียบแหลมบางคนตัดสินใจโจมตีหัวยูเฮาพวกเขาเลือกที่จะโจมตีโดยตรงไปยังบริเวณที่อยู่นอกอาหารพวกเขาต้องการสร้างความโกลาหลเพื่อแจ้งเตือนกองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิซึ่งประจำการอยู่ด้านนอกตราบใดที่พวกเขาสามารถเตือนพวกเขาได้หัวยูเฮาและถังอูถงก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหนีท้ายที่สุดพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาทั้งสองจะไม่สามารถต่อสู้กับกองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิทั้งหมดได้แต่ทว่าพวกเขาตกใจเมื่อพบว่าการโจมตีของพวกเขาซึ่งถูกยิงไปในทิศทางที่ต่างกันกลับกลายเป็นว่าบินไปทางหัวยูเฮาอยู่ดีรัศมีของแสงที่ล้อมรอบพวกเขาเริ่มบิดเบี้ยวอย่างลึกลับแสงวังวนสีน้ำเงินเยือกแข็งลึกลับเริ่มหมุนต่อหน้าหัวยูเฮาลำแสงวิญญาณภายในห้องสลายกลายเป็นความว่างเปล่าหลังจากถูกกระแสวังวนปะทะในขณะนี้ร่างที่อยู่เบื้องหลังหัวยูเฮาได้ก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ร่างนั้นเป็นผู้หญิงที่สวยในขณะที่เธอมีลำตัวและหัวของผู้หญิงเธอมีหางปลาลึกลับอยู่ที่ครึ่งล่างของร่างกายของเธอนางเงือกมีดวงตาโตคู่หนึ่งขณะที่เธอยิ้มให้กับวิศวกรวิญญาณที่อยู่ตรงหน้าเธอจากนั้นเธอก็ร้องเพลงที่ไพเราะของเธอไปทั่วทั้งห้องอาหาร ในเวลาต่อมาวงแหวนวิญญาณของหัวยูเฮาเริ่มสว่างขึ้นไม่จำเป็นต้องปกปิดสีของวงแหวนอีกต่อไป วงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาไม่ได้ถูกปกปิดเป็นสีขาวอีกต่อไปมันถูกนำเสนอในสีทองสดใสดั้งเดิมวงแหวนวิญญาณที่น่าประทับใจน้อยที่สุดของหัวยูเฮาเป็นสีดำแต่ทว่าวงแหวนวิญญาณทั่วไปของเขาเป็นสีแดง ฮวาโยเฮาส่งเสียงต่ำของเขาเข้าไปในหูของวิศวกรวิญญาณ ทักษะระเบิดวิญญาณระดอกขึ้นแผ่วเบาไปทั่วห้องอาหารเมื่อแสงจ้าจากร่างของสูเทียนหลันและวิศวกรวิญญาณของเขาถูกปลดปล่อยออกมาเครื่องมือป้องกันวิญญาณทั้งหมดของพวกเขาซึ่งออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีทางจิตวิญญาณได้ปล่อยแสงที่ทำให้ตาพร่าทันใดนั้นทั่วทั้งห้องอาหารก็สว่างไสวด้วยเครื่องมือวิญญาณทั้งหมดของพวกเขาแต่ทว่านั่นไม่ใช่ทั้งหมดได้ยินเสียงแตกกระจายดังลั่นทันทีหลังจากที่ทุกคนตาพร่าเพราะแสงจากเครื่องมือวิญญาณทุกคนรวมถึงซูเทียนหลันสูญเสียเครื่องมือป้องกันทางจิตวิญญาณอันที่จริงมีวิศวกรวิญญาณสองคนซึ่งเครื่องมือป้องกันทางจิตวิญญาณไม่แตกสลายเหตุผลก็คือพวกเขาไม่มีแม้แต่เครื่องมือป้องกันทางจิตวิญญาณตั้งแต่แรกท้ายที่สุดเครื่องมือป้องกันจิตวิญญาณสร้างยากที่สุดในเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าทั้งหมดนี่คือเหตุผลที่ซงเล่วูไม่เต็มใจที่จะยอมรับเงื่อนไขของชูจือในตอนนั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมวิศวกรวิญญาณระดับเก้าทุกคนไม่ได้ติดตั้งเครื่องมือป้องกันทางจิตวิญญาณท้ายที่สุดมันค่อนข้างหายากที่จะพบกับวิญญาจารย์หรือสัตว์วิญญาณที่มีความสามารถในการปลดปล่อยการโจมตีทางจิตวิญญาณแต่ทว่าวิศวกรวิญญาณสองคนที่ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันวิญญาณจะต้องชดใช้ความผิดพลาดในคืนนี้แม้ว่าพวกเขาจะพยายามตอบโต้ทักษะการระเบิดวิญญาณโดยการเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณของพวกเขาให้สูงที่สุดที่ทะเลจิตวิญญาณสามารถสร้างได้แต่พวกเขาก็ยังไม่มีโอกาสต่อต้านกับฮัวโยเฮาท้ายที่สุดฮัวโยเฮาซึ่งได้รับวงแหวนวิญญาณที่ทรงพลังของราชาตาปีศาจทรราชเลือดเริ่มไหลออกมาจากทางจมูกและปากของวิศวกรวิญญาณระดับเก้าสองคนหลังจากที่พวกเขาปล่อยเสียงฮืดฮัดร่างกายทั้งสองเริ่มแกว่งไปมาทางซ้ายและขวาขณะที่พยายามตั้งตัวให้มั่นคงแม้ว่าพวกเขาจะตกใจกับการโจมตีของฮัวโยเฮาที่ทรงพลังแต่วิศวกรวิญญาณเหล่านั้นพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบโต้เขาแต่ทว่าในทันทีที่ฮัวโยเฮาได้เปิดตัวคลื่นลูกที่สองของทักษะการระเบิดวิญญาณแม้ว่าคลื่นลูกที่สองจะไม่รุนแรงเท่าลูกแรกแต่ก็น่ากลัวไม่แพ้กันมีเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งได้ยินเสียงระเบิดดังสองครั้งในขณะที่หัวหน้าวิศวกรวิญญาณสองคนที่ไม่มีเครื่องมือป้องกันทางจิตวิญญาณเลือดและสมองกระจายไปทั่วพื้นห้องอาหารแต่ทว่าไม่มีใครสามารถแสดงความกังวลต่อพวกเขาได้พวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการพยายามป้องกันคลื่นลูกที่สองของทักษะการระเบิดวิญญาณของฮัวโยเฮาทักษะวิญญาณนางเงือกของฮัวโยเฮาอนุญาตให้เขาเปิดการโจมตีทางจิตวิญญาณได้สองครั้งติดต่อกันสิ่งนี้ทำให้ทักษะวิญญาณนี้แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อทักษะวิญญาณนางเงือกเป็นหนึ่งในทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฮัวโยเฮาครอบครองอาจเป็นรองเพียงทักษะวิญญาณที่สิงโตทองคำสามตามอบให้เขาเมื่อฮัวโยเฮาปลดปล่อยคลื่นลูกที่สองของทักษะการระเบิดวิญญาณวิศวกรวิญญาณทุกคนที่ปรากฏตัวก็ปล่อยเสียงคำรามอันเจ็บปวดพวกเขาสะดุดถอยหลังขณะที่พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อใช้เครื่องมือป้องกันทางจิตวิญญาณของพวกเขาเพื่อป้องกันการระเบิดแต่ทว่าเครื่องมือวิญญาณของพวกเขาถูกทำลายลงแล้วซูเทียนหลันเป็นคนเดียวที่ค่อนข้างดีแต่ทว่าเครื่องมือป้องกันทางจิตวิญญาณระดับเก้า สี่ในสิบเอ็ดบนร่างกายของเขาเป็นเครื่องมือป้องกันทางจิตวิญญาณยิ่งไปกว่านั้นเครื่องมือวิญญาณทั้งสี่นี้เป็นเครื่องมือวิญญาณคุณภาพสูงที่สุดในจักรวรรดิตะวันจันทราแม้ว่าเขาจะดูสั่นคลอนเล็กน้อยจากการโจมตีแต่ทักษะการระเบิดวิญญาณทั้งสองได้ทำลายเครื่องมือวิญญาณของเขาเพียงชิ้นเดียว ขณะที่เขาเดินถอยหลังหน้าอกของซูเทียนหลานก็ปล่อยลำแสงอันทรงพลังออกมาในขณะที่มันส่งเขาบินถอยหลังไม่ว่าจะอยู่ในวังหรือวังชั่วคราวซูเทียนหลานได้เตรียมแผนสำรองหลายอย่างเพื่อให้เขาหนีไปในยามลำบากตอนนี้เขามั่นใจว่าเขาพร้อมกับวิศวกรวิญญาณของเขาได้เข้าสู่เขตแดนอันทรงพลังของฮวนยูเฮาแล้ววิธีเดียวที่เขาสามารถอยู่รอดได้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้คือการใช้ทางเดินลับใต้พื้นดินซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขามากนักทางเดินนี้ถูกตั้งโปรแกรมให้ส่งสัญญาณความทุกข์ไปยังกองทหารของเขาจากภายนอกทันทีที่เขาเข้าถึงดังนั้นตราบใดที่เขาสามารถไปถึงทางเดินได้ก็มีโอกาสที่เขาจะมีชีวิตอยู่รอดน่าเสียดายที่หัวอยู่เฮาไม่ได้เตรียมที่จะปล่อยให้ซูเทียนหลานทำอย่างนั้นท้ายที่สุดเขาไม่ได้มาด้วยเพียงแค่พลังต่อสู้ที่เขาเพิ่งแสดงออกมาหลังจากปล่อยทักษะการระเบิดสองครั้งหัวอยู่เฮาก็เริ่มปลดปล่อยการโจมตีอื่นๆของเขามีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งได้ยินเสียงระเบิดเห็นชุดอีกครั้งเมื่อทุกคนยังคงพยายามฟื้นตัวจากทักษะการระเบิดวิญญาณเสียงระเบิดดังก้องในห้องอาหารอีกครั้งแต่ทว่าคราวนี้การโจมตีไม่ได้มาจากภายนอกร่างกายแต่พวกมันมาจากภายในร่างกายของพวกเขา